สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ตอนนี้ทีมงานนะครับ เฟสเจ็ดเดินสายนะครับปะทะกับฝั่งเจ้าบ้านนะครับ ทีมงานสปปนะครับรับแขกนะครับ ตอนนี้สกอร์นำอยู่ที่สี่ศูนย์ป่ะ สี่ศูนย์ครับสกอร์ตอนนี้ ฝั่งทีมสปปนำไปที่สี่ศูนย์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมครับตอนนี้ ก็ฝั่งสปปนะครับกับฝั่งไทยนะครับ ปะทะกันนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพันบาทนะครับ ตอนนี้สกอร์น่าจะอยู่ที่หนึ่งต่อสี่นะครับ ตะกร้อเขาเสิร์ฟไม่มีอะไรเลยนะเห็นไหมทำสิเออ เตะให้ชัวร์ๆเตะพลาดเองเห็นไหมเสียเองกดดันแต่ของเองเห็นมั้ยนะ สองต่อสี่บ่สกอร์ สองต่อสี่ครับ อ่าสามต่อสี่ครับตอนนี้ไล่มาติดๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ แหล่ดันเข้ายกทำยังไงแก้ไข เออเนี่ยประคองให้ข้ามแค่นั้นก็ได้แต้มแล้วเตะใส่เตเนียดอยู่โอ้ตาย เตะไก่เทพก็เตะเก่งเด้อ สี่ต่อสาม สี่ต่อสามบ่ สี่ต่อสามบ่ สามต่อสี่นะครับ ภาพคมชัดดีบ่ชัดแจ๋วดีด้วยเนาะ เออ โอ้โหแฮกปล่อยให้ลงง่ายๆเลยครับลูกนี้นะครับเจ้าแฮก น่าเสียดายครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสี่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบกีฬาเซปักตะกร้อนะครับ นี่ฝั่งนี้เตะเสียเองทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรนะลูกเสือแปรมันไม่ได้ต่างกันหรอกลูกเสือแปรไม่ได้มีเหลี่ยมเยอะแยะอะไรขนาดนั้นตัวเองพลาดเอง กระโดดเขี่ยเออนั่นน่ะง่ายๆครับตะกร้อง่ายๆครับ พอเจอเขาเดินสายเข้ามาก็เล่นไม่ออกเองตะกร้อง่ายๆแค่นั้นเอง สี่ต่อห้าเอา ฝั่งนู้นขึ้นนำแล้วครับ โอ้โหเนี่ยเขาก็มีจุดบอดจุดอะไรให้เห็นอยู่ เมียเก่าผู้ใด ห้าต่อห้านะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ตอนนี้ก็ตะกร้อเดินสายจากเฟสเจ็ดนะครับเข้ามานะครับปะทะกับเจ้าบ้านนะครับทีมงานสปปนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยโอ้โหตะกร้อไม่ได้มีอะไรเลย ตะกร้อง่ายๆแค่นี้เองนะครับ หาเท่าบ่ เนี่ย ไอเทพแห่งเสิร์ฟยากก็นี่ยังพักกันฮับสบายสบายอยู่เนี่ย แตกนั่นว่าแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย แฮกกระแตกพ่อแฮกโอ้ยออกทะลงทะเลไปแหล่กับพ่อแหล่ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับตอนนี้เป็นตะกร้อชิงเงินรางวัลนะครับอยู่ที่ อ่าสนามอยู่ที่ โป่งตะมุกซอยสิบเอ็ดนะครับก่อนจะเข้าพนัสนิคมนะครับโอ้โห ลูกนี้นะครับช็อตเด็ดเลย ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ดลูกนี้ช็อตเด็ดเลย นอนเตะนะครับลูกนี้นอนเตะ ซอยสิบเอ็ดมาโป่งนะครับมาโป่งซอยสิบเอ็ดนะครับ เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วแค่นั้นแหละอ่อยก็อ่อยเถอะจัดการไปเต็มที่เลยอ่อยสิบเกมก็ หลายบาทอะ เจ็ดต่อห้านะครับตอนนี้ ตีหัวมาเจ้าแฮกปล่อยออกอีกแล้วครับมั่นใจมากลูกนี้ยืนดูเลยนะครับ
เกมเท่าไหร่
แปดต่อห้านะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ เตะพันเดียว เตะเสร็จละพัน ใส่แม่แก้โอ้โหแก้บ้านๆครับ แก้บ้านๆอย่างนี้ก็ เรียบร้อยครับเจ้าแฮกเซอีกแล้วครับโอ้โหลูกง่ายๆไอ้เก่งแต่ได้บ้านไอ้ดีตอนนี้แฮกนี่โอ้ตาย เจอเดินสายมาก้าวขาไม่ออกครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะครับ ออกครับลูกนี้ มวยเก่งในบ้านนะครับนี่ครับ <laughs> พอเจอเดินสายมาก้าวขาไม่ออกเลยนะครับ <coughs> สกอร์แปดต่อห้าครับ เสิร์ฟดีครับโอ้โห เก้าต่อห้าครับ สกอร์เก้าต่อห้าครับ แฮกเป็นฝ่ายส่งลูกเข้าไปนะครับหนึ่งสองดันเข้ามาปาดแล้ว ติดแล้วครับเจ้าแฮกเริ่มมาแล้วครับ เจ้าแฮกเริ่มมั่นใจแล้วครับเอ้ย <laughs> เฝ้าแต่สวนน้อยยังกระได ห้าต่อเก้าครับบ่ตั้งบ่ตึงบ่อีหยังเลยเขาสวนมากับสวนกลับกีเดกีเดอยู่เออนะ โอ้โห เชียร์ให้ขนาดนี้แล้วก็ยังยังไม่สู้อยู่นะครับไก่ตัวนี้ใจไม่ค่อยดีครับไก่ตัวนี้นี่ครับไก่มวยมวยมวยไม่ถึงพันร้อยครับนี่ไก่ใจไม่ค่อยดีครับ <laughs> ออกนอกสนามหน่อยนิดนิดนิดหน่อยหน่อยนี่ขาแข็งหมดครับ โอ้โห เสียดายครับ สกอร์เท่าไหร่เฮ้ยตอนนี้ ห้าต่อเก้าครับจะแหล่ดันเข้าไหมเอาตีหัวมาง่ายๆเจ้าแฮกขาสั่นไหม ต้องโดดแล้วละต้องโดดแล้วเอายังอยู่ครับ ตีหัว เรียบร้อยไหมเอายังอยู่ครับ หนึ่งสองต้องตีหัวอีกแล้วโอ้โห ตีหัวไปไหนครับลูกนี้ นะครับตีออกทะเลออกเข้าป่าไปแล้วนะครับ ตอนนี้สกอร์เข้าเท่าไหร่แล้ว เก้าต่อห้านะครับ เก้าต่อห้า เดี๋ยวเรามาดูไก่น้อยตัวนี้ว่าจะใจดีไหมครับไก่น้อยตัวนี้อุ้ย เลื่อนล้มครับเนี่ยไม่ชินสนามครับ ฝั่งเจ้าบ้านก็จะได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าบ้านชินสนามมากกว่านะครับสนามตรงนี้เป็นสนามดินทรายนะครับผสมหินนะครับ สิบต่อห้านะครับนักกีฬาอีกสองแต้มเกมนะครับ หนึ่งครับดันสองตีหัวแล้วอ้าวล้นแล้วเป็นโอกาสของฝั่งนี้แล้ว โอ้โหเป็นลูกแรกที่ยกสวยครับโอ้โหสิบเอ็ดต่อห้าครับ ได้เสียผูกกันไว้สองเหลี่ยมนะครับ ได้เสียก็คือแก้กันเลยนะครับคู่นี้นะครับ สิบเอ็ดห้านะครับแต้มเดียวเกมจะปิดเกมเลยไหมครับ ล้นแล้วเป็นโอกาสของฝั่งนี้ตัวยกแน่นไหม ตัวยกถ้ายกเข้าก็มีโอกาสเกมเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเซตแรกฝั่งเจ้าบ้านทีมงานสปปก็เอาชนะไปนะครับ